สวัสดีชาว League of Legends Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับผม เอ้ยยะ
Inevitable.
เกือบแล้วไง กลับก่อน กลับมาเจอกับผมนะครับมัมมี่เราคนเดิมนะครับ วันนี้ครับก็มารีวิว Zilean นะครับ
ไอ้เหี้ยช่วยกูก่อน
หรือ ไม่ทันแล้วครับท่านครับ
Yes.
<laughs> ยังไงก็ไม่ตาย หลบ ulti ดีๆก็พอ รอหลบ ulti อ่ะวันนี้ก็ครับ ที่ได้ยินเสียงไปนะครับ ก็คือ
Make haste.
ดารอนนะครับ ดารอนครับ ขอเสียงหน่อยครับ
ว่าไงครับ
ขอเสียงหน่อยครับ
ฮัลโหลครับหนึ่งสองสามสี่
5 6 7 8 9 10ครับ
ไม่หาเลย
นั่นนะ ประมาณว่า
All in good time.
แปลกนั่นเอง <laughs> เฮ้ยพอเหอะ Zilean นะครับ และแชมเปี้ยนฝ่ายเดียวกันนะครับ จะได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะครับ 8% นะครับ เป็น skill passive ของ
Time is wasted.
Zilean นะครับ มันก็เป็นตาลุงแก่ๆคนหนึ่งนะครับ ที่มีไฟฟ้าออกจากลูกตาได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน
นะครับ
ก็ขอ
นะครับ
นะครับ skill แรกนะครับ เป็น skill วางระเบิดบนตัวเป้าหมายนะครับ ก็วางได้ทั้ง minion ทั้งแชมเปี้ยนฝั่งเราทั้งวางได้หมดครับ
Already there.
เอาว่ามันวางตัวมันมีตัวไหนได้ มันก็วางได้หมด แม้แต่บารอนมันก็วางได้ มังกรเราก็วางนะครับ เราก็
The way is always.
แล้วเราก็
บุกไหนครับ
skill ที่2ครับเป็น skill ลด cooldown ของ Zilean นะฮะ ทุกอย่างครับลง 10 วินาทีเป็น
Yes.
skill ที่ดีนะครับ ก็ใช้ combo กันได้
Dominating.
ก็
Already there.
ได้เวลาลุยกันแล้วครับท่าน ดารอนครับลุยเลยครับ ผมใส่วิ่งเร็วให้แล้วครับ
ได้เลยครับ
เอาตัวนู้นครับ ตัวนู้นครับ เอาตัวไอ้ที่มันยืนยิงอยู่นะ
เพราะว่ามันไม่รอดอยู่ดีอ่ะ
Triple kill.
และดารอนก็ triple kill ไปนะครับ
Make haste.
30อ่ะค่า30ตายสอง
โหวต surrender แล้วครับ
พวกมึงเลิกเล่นเถอะ
ก็ อ <laughs> ธิบายไม่ทันกดนาฬิกาตายครับ
<laughs>
ไม่ทันอธิบายไม่ทันไม่เป็นไรเลยครับ เราก็จะมีได้ต่อนะครับ skill ที่3นะครับเป็น skill ใช้ support เพื่อนนะครับ ที่ผมบอกวิ่งเร็วนะครับ บอกให้เพื่อนดารอนครับลุยไปนะครับ ก็เพราะว่า มันจะเพิ่มความเร็วของ การเคลื่อนที่นะครับ ประมาณ 5.5 วินาทีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ถ้าใช้ใส่แชมเปี้ยนของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นการ slow นะครับ ฝั่งแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามก็จะเดินช้า อย่างเยอะอย่างหลายเปอร์เซ็นต์เลยเกิน 50% นะฮะ เป็นเวลา 5.5 วินาทีนะครับ ก็เป็น ถ้าเรา gank อย่าง2คนครับ ก็ประมาณว่าดับแน่นอนนะฮะส่วน skill ulti นะฮะ skill ulti ที่ตะกี้บอกว่าจะใช้นะใช้ไม่ทันนะฮะก็คือมันจะมีนาฬิกาทรายนะฮะขึ้นมารอบๆนะฮะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะ ก็จะช่วยฟื้นฟูเอ้ยถ้าใครตายนะครับ ก็เกิดใหม่ครับ ก็มีเหมือนกับมีเสื้อ อะไรนะ Guardian Angel นะ Guardian Angel นะเสื้อเกิดใหม่นะฮะก็เกิดใหม่นะฮะ แล้วก็ spell นะฮะก็แฟดกับมือไฟเหมือนเดิมนะครับ แฟดนะฮะกับอะไรนะยอ
อีกนิด
Ignite ไม่ใช่เหรอ
อีกนายนั่นแหละ
Ignite นะฮะดารอนก็ได้บอกมาครับว่า Ignite ตะกี้ก็เผลอหลุดไปไม่เป็นไร แล้วก็ส่วน rune ฮะก็เป็น rune ability นะฮะ ability power นะฮะก็เพิ่มเวทนะฮะ เพิ่มเวท กับ เพิ่มเจาะเกาะเวทนะครับ ก็มารีมิกกันได้นะฮะ หรือจะเพิ่มเลือดหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่แนะนำเป็นเวทนะฮะให้เพิ่มไป ส่วน mastery นะฮะแนะนำเป็นเลือดนะฮะเป็นหลักนะฮะ mastery ก็แน่นอนที่สุดนะฮะผมก็เน้นเลือดไว้ มันเพิ่มเลือดได้แค่เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะฮะที่เหลือก็ไปลง เป็น สายของ ตัวที่เราจะเล่นนะฮะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะที่จะอธิบายเอ้ยมี item นะฮะ item
นี่ครับถ้า30ตายสองทำยังไง
นะครับก็ มีรองเท้านะครับแน่นอนที่สุดนะฮะรองเท้าเจาะเวทนะฮะถ้าใครเล่นสายเวทก็เจาะเวทฮะถ้าใครเล่น support ก็เอารองเท้ากันนะฮะ ส่วน item ตามร้านค้านะฮะที่ร้านค้าแนะนำมานะฮะก็ไม่ผิดครับแต่ผมก็
ไม่ถูกครับ
อยากเกรียนนะครับดารอนครับ
<laughs>
ก็ เอาไป ปรับปรุงนะฮะสำหรับร้านค้าที่แนะนำ item มานะฮะบางอันก็อย่าไปซื้อนะฮะ แต่บางอันก็ซื้อนะฮะก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับว่าจะเล่นสายไหนนะจะเล่นสาย support ก็ตามร้านค้าได้นะแต่ถ้าเล่นสาย ability ล้วนๆเลยนะไม่ support ไม่อะไรนะ ก็ มี List Light Space ไอ Crystal Scepter นะฮะ กับคาถาม่วง Road of Eight นะฮะก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับแค่2อย่างนะฮะเลือด 3,000 นะครับ บวกกับ mastery ก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะก็ ขอลาไปก่อนเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ